สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเรื่องลี้ลับไม่ซับซ้อน วันนี้ผมมีประสบการณ์จากท่านผู้ฟังทางบ้าน มาฝากทุกท่านกันครับ ชื่อเรื่องว่าชุดดำเยี่ยมไข้ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของคุณสาลี่ เริ่มเรื่องกันเลยนะครับ สาลี่เธอเป็นพยาบาลดูแลผู้ป่วยรายหนึ่ง ซึ่งป่วยด้วยโรคปอด ผู้ป่วยรายนี้ชื่อว่าขวัญ เขาเป็นพนักงานบริษัทเอกชน เพราะเขานอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลอยู่นาน สาลี่จึงได้รู้ว่าชายคนนี้ทำงานเกี่ยวกับการพ่นสีรถยนต์ ในบริษัทผลิตรถยนต์รายใหญ่แห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากโรงพยาบาลมากนัก เขาทำงานมานาน10 กว่าปีแล้วทำให้มีสารพิษสะสมในร่างกาย เพราะต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยสารเคมี แต่มันเป็นอาชีพการงานจึงไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ครับ หากรักษาตัวจนหายดีแล้ว เขาเองก็จะกลับไปทำงานอย่างเดิมต่อ ถึงแม้จะรู้ว่าอาชีพช่างพ่นสีจะนำพาเขากลับมาอยู่ในโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งก็ตาม ขวัญแม้จะอายุเข้าเลข 4แล้ว แต่เขาก็ไม่ได้แต่งงานมีครอบครัว ญาติที่เมืองหลวงก็ไม่มีสักคน เพราะว่าภูมิลำเนาเดิมอยู่ต่างจังหวัด ทำให้เขาอยู่ตัวคนเดียวมาตลอด แม้กระทั่งเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาล ก็ยังไม่มีญาติสักคนโผล่มาเยี่ยมไข้ จะมีก็แต่เพื่อนร่วมงานที่คอยแวะเวียนมาหาอย่างไม่ขาดสาย สาลี่เองไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเพื่อนร่วมงานจึงได้พากันมาเยี่ยมไข้แทบจะทุกวัน เพราะขวัญเขาเป็นคนอัธยาศัยดี สุภาพ ชวนพูดชวนคุยเก่ง ต่อให้นั่งคุยกับเขาทั้งวันก็คงไม่เบื่อ และคงเป็นเพราะเหตุนี้เองคนรอบข้างจึงรักใคร่และห่วงใยขวัญ ในช่วงเวลาพักเบรกของพยาบาล สาลี่ก็ไปกินข้าวกับพี่หน่อย ซึ่งเป็นรุ่นพี่ที่ทำอาชีพพยาบาลเหมือนกัน ทั้งสองได้พูดคุยสัพเพเหระกันระหว่างกินข้าว พี่หน่อยถามสาลี่ว่าทำไมถึงมีคนแห่ใส่ชุดดำมาเยี่ยมผู้ป่วยที่ชื่อขวัญทุกวี่ทุกวันล่ะ ไม่มีใครรู้บ้างเลยหรือว่ามันเป็นลางไม่ดี พอได้ยินแบบนี้สาลี่ถึงกับหัวเราะแล้วตอบกับพี่หน่อยไปว่า นี่มันยุคสมัยไหนแล้ว อีกอย่างชุดสีดำนั่นมันก็เป็นเสื้อโปโลของบริษัทเขา คงไม่มีใครเจตนาไม่ดีหรอก สังคมปัจจุบันก็อย่างนี้แหละ เน้นเอาสะดวกไว้ก่อน คนมาเยี่ยมไข้เขาคงเพิ่งเลิกจากโรงงานแล้วตรงดิ่งมาโรงพยาบาลเลย เผลอๆนายขวัญน่าอิจฉากว่าผู้ป่วยรายอื่นเสียอีก คนไข้บางเตียงต้องนอนเหงาอยู่คนเดียว ไม่รู้จะพูดกับใคร ญาติไม่โผล่มาเยี่ยมเยียนสักคน หลังจากเลิกพักเบรก สาลี่ก็เดินไปเตียงนายขวัญ เพื่อตรวจเช็คอาการอย่างเช่นปกติที่ทำทุกวัน จึงได้เห็นขวัญกำลังหยิบยื่นนมกับผลไม้เยี่ยมไข้ให้ผู้ป่วยเตียงข้างๆ พอดีสาลี่เห็นก็อดยิ้มไม่ได้ที่ขวัญเป็นคนดีมีน้ำใจ เผื่อแผ่แบ่งปันผู้อื่น พอเดินเข้าไปตรวจอาการของขวัญ สาลี่จึงได้นำข่าวดีมาบอกเขาว่า อีก 2-3 วันก็สามารถออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว เพราะอาการของเขาดีขึ้นมาก ขวัญได้ยินอย่างนั้นก็ยกมือไหว้ขอบคุณ แถมยังหยิบแอปเปิลส่งให้สาลี่อีกลูกหนึ่งด้วย แม้จะไม่อยากรับ แต่มันเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆ เธอมองขวัญไม่ใช่แค่คนไข้ แต่เขาเหมือนเป็นเพื่อนคนหนึ่งจึงรับน้ำใจนี้ไว้ เย็นวันเดียวกันเพื่อนที่บริษัทก็แห่กันมาเยี่ยมไข้ขวัญเหมือนเช่นเคย แต่คราวนี้มากันราวๆ10 คนได้ มองไปที่เตียงขวัญแทบจะมองไม่เห็นคนป่วย เห็นเพียงสีดำอึมครึมอยู่รอบเตียงอย่างน่าประหลาด คืนวันเดียวกันเมื่อหมดเวลาเยี่ยมไข้ทำให้โรงพยาบาลกลับมาอยู่ในความเงียบสงบ ไฟที่เปิดไว้เพียงหนึ่งดวงที่จำเป็นเท่านั้น เพราะต้องให้ผู้ป่วยได้พักผ่อน สาลี่เดินไปเปลี่ยนชุดเตรียมจะออกเวร แต่พี่หน่อยก็วิ่งหน้าตั้งมาตามเธอให้ไปดูนายขวัญที่อยู่ๆก็มีอาการช็อก สาลี่รีบบึ่งไปที่เตียงผู้ป่วย คุณหมอเจ้าของไข้กำลังช่วยกันต่อสายออกซิเจนให้กับขวัญ ทั้งแขนทั้งขาถูกล็อกไว้กับเตียง แม้ภาพนี้สาลี่จะเห็นจนชินตา แต่ก็อดหดหู่ใจไม่ได้ หลังจากคุมอาการขวัญให้สงบลงได้แล้ว สาลี่จึงได้ถามคุณหมอว่าทำไมเขาถึงช็อกขึ้นได้ หมอจึงได้บอกว่า คนไข้อยู่ดีๆก็มีภาวะแทรกซ้อนขึ้นมา เกิดขึ้นได้อย่างไรก็ไม่แน่ชัด ขวัญจึงถูกส่งตัวไปห้อง ICU เพื่อเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิด เวลาผ่านไปอาการของขวัญก็ค่อยๆทรุดตัวลง หลังจากถูกส่งตัวไปห้อง ICU ขวัญก็ไม่ได้สติอีกเลย จนกระทั่งวันนี้วันที่ขวัญช็อกอีกครั้ง จนหมอไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้ เวลา 23:40 น.นายขวัญเสียชีวิตอย่างสงบด้วยโรคปอดอักเสบ แม้ว่าขวัญจะมีสาเหตุการตายระบุเอาไว้อย่างชัดเจน แต่สำหรับสาลี่แล้ว เขาคือผู้ป่วยสุขภาพดี พร้อมจะออกจากโรงพยาบาล คำพูดพี่หน่อยผุดขึ้นมาในหัวว่า การใส่ชุดดำมาเยี่ยมคนป่วย มันเป็นลางไม่ดี ในวันนี้เธอจึงเริ่มเชื่อแล้วว่า การใส่ชุดดำมาเยี่ยมคนป่วย แม้จะมีเจตนาดี แต่มันเหมือนเป็นการแช่งให้คนไข้มาถึงจุดจบไวขึ้นกว่าที่ควรจะเป็น ฝากติดตามช่องเรื่องลี้ลับไม่ซับซ้อน กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ